โดนเหมือนกัน วิว กุลวุฒิ และ บี จันแจ่ม สองฮีโร่ไทยโชว์สภาพเหรียญโอลิมปิก หลังจากที่กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการกีฬาโลกไปเมื่อเดือนที่ผ่านมาเกี่ยวกับการที่มีนักกีฬาจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนได้ส่งคืนเหรียญโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ให้กับฝ่ายจัดการแข่งขัน ปารีส สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากสภาพเหรียญสุดเยิน โดยเหรียญรางวัลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเพียงแค่ ห้า เดือนได้รับความเสียหายหลุดลอกและขึ้นสนิมจนไม่อยู่ในสภาพที่ดีทำให้นักกีฬาหลายรายเลือกที่จะส่งคืนเพื่อเปลี่ยนใหม่ ล่าสุดน้องเทนนิส พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจอดีตนักกีฬาเทควันโดเหรียญทองได้เดินทางไปเจอกับวิว กุลวุฒิวิทิสารนักแบดมินตันเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ และบี จันแจ่มสุวรรณเพ็งนักมวยหญิงเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกก่อนที่จอมเตะสาวได้มีการเผยภาพของเหรียญรางวัลทั้งสองที่อยู่ในสภาพยับเยินมีการหลุดลอกของพื้นผิวและขึ้นสนิมเช่นเดียวกับที่นักกีฬาจากนานาชาติพบเจอเหมือนกันสำหรับปัญหาเหรียญรางวัลชำรุดทางคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี ได้รับทราบถึงปัญหารวมทั้งได้สั่งให้มีการผลิตเหรียญรางวัลใหม่เพื่อนำส่งให้กับนักกีฬาที่ต้องการเปลี่ยนซึ่งจะได้รับภายในระยะเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าโมเนเดอร์ปารีสบริษัทผู้ผลิตเหรียญรางวัลได้ถูกประเทศฝรั่งเศสยกเลิกสัญญาจากปัญหาดังกล่าวหลังจากมีการตรวจพบว่าไม่ได้ใช้ส่วนประกอบตามที่ระบุในการผลิตรวมทั้งไม่ได้มีการทดสอบเหรียญเมื่อเจอกับสภาพอากาศทั่วไป